TCC TV ภูมิใจเสนอ รายการ kitty kitty ฮ่าฮ่าฮ่า
你若高兴你就说 hello，你若高兴你就说 hello，我们一起唱呀，大家一起跳呀，为个圆圈尽情欢笑说 hello。你若高兴你就说 hello，你若高兴你就说 hello，我们一起唱呀，大家一起跳呀，为个圆圈尽情欢笑说 hello。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความรู้และความสนุก พร้อมกับการเรียนรู้ภาษาจีนแบบง่ายๆในรายการ kitty kitty ค่ะ เชิญน้องคนเก่งของเราเข้าประจำที่เลยค่ะ ค่ะน้องคนเก่งของเรามีชื่ออะไรกันบ้างคะ
สวัสดีครับโอ๊ตครับ โอ๊ตครับ อมค่ะ คิมค่ะ
ค่ะและที่ทั้งหมดนี้ก็คือน้องคนเก่งของเราในวันนี้ค่ะ ค่ะและนี่คือช่วงสอนหันษาค่ะน้องๆปรบมือต้อนรับคุณครูคิตตี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูคิตตี้
สวัสดีค่ะน้องแก๊สสวัสดีค่ะน้องๆทางบ้านแล้วก็สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนคนเก่งในวันนี้เลยค่ะ
ค่ะคุณครูคะวันนี้มีอะไรมาฝากน้องๆบ้างคะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาเข้าสู่รายการ kitty kitty นะคะเรามีวิธีการเรียนการสอนภาษาจีนอย่างสนุกสนานเรียกว่าหลักสูตรภาษาจีน hi-speed หนึ่งเดียวในไทยหรือเรียกว่าหลักสูตรมหัศจรรย์นั่นเองนะคะน้องๆทางบ้านถ้าอยากจะเรียนภาษาจีนเก่งๆต้องขอชมรายการของเราทุกๆวันนะคะแล้วเราก็จะเก่งภาษาจีนเลยแล้วถ้าหากว่าคนไหนนะคะอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมสามารถไปเรียนที่โรงเรียนสอนภาษามู่หลานนะคะได้ทุกสาขาเลยนะคะที่บางนาก็มีนะคะในเซ็นทรัลบางนาแล้วก็ที่ถนนนวมินทร์เว็กซ์เวลิวนะคะแล้วก็ที่วงเวียนใหญ่นะคะแล้วก็ตอนนี้ล่าสุดกำลังจะเปิดใหม่ก็คือที่รังสิตนะคะสาขารังสิตนะอย่าลืมนะแล้วก็มีที่ระยองต่างจังหวัดแล้วก็มีที่ราชบุรีด้วยนะแล้วน้องๆถ้าหากว่าอยากจะเรียนภาษาจีนให้เก่งๆนะคะถ้าหากว่าเรายังจำตัวอักษรไม่ได้ก็มีวิธีการหลักสูตรพิเศษนะคะเลยมีวิธีการเรียกว่าเครื่องมือนะคะน้องๆจำได้ไหมอันนี้เรียกว่าอะไรคะปากกาอะไรเอ่ย
ปากกามากอาจารย์
对了ปากกามหัศจรรย์
ปากกาออกเสียง
โอ้对เลยปากกาออกเสียงถ้าหากว่าเราจิ้มตัวไหนก็จะออกเสียงให้ด้วยใช่ไหม
乾坤有序。
ถ้าว่าเราจิ้มตัวเฉียน
乾
ก็จะออกเสียงเฉียนจิ้มตัวโย
乾坤有序。
จิ้มข้างๆมันก็จะออกเป็นกี่ตัวคะ
有序。
乾坤有序สี่ตัวนะคะแล้วถ้าว่าอยากจะเรียนรู้นะคะตัวอักษรให้เยอะๆนะทั้งหมดมี4หลักสูตรนะคะ4ขั้นตอนในการเรียนนะคะ เล่มหนึ่งเนี่ยจะมี 1,000 ตัวอักษรไม่ซ้ำตัวเลยนะ โอเคแล้วก็ถ้าหากว่าคนไหนยังจำไม่ได้เรายังมีแผ่น DVD นะคะให้สามารถที่จะกลับไปดูที่บ้านนะคะแผ่น DVD นี่ก็จะช่วยได้นะคะก็จะมีตัวอักษรที่วิ่งอยู่นะคะน้องๆสามารถเปิดดูเองได้แล้วก็มีถ้าหากว่าเราเรียนนะคะไปเรื่อยๆเราก็จะสามารถที่จะจำตัวอักษรได้เยอะนะคะแล้วก็สามารถอ่านนิทานเล่มนี้ได้เลยนะคะด้วยตัวเองนะคะโดยที่มีไม่มีคนครูสอนก็ยังสามารถอ่านได้ด้วยนะ โอเคทีนี้เรามาเข้าสู่การเรียนการสอนของเรามาดีกว่านะมาดูซิวันนี้เรามีคำอะไรบ้างมาเรียนนะคะช่วยกันมองที่นี่ขั้นเจรีขั้นเจรีใครที่ตั้งใจเรียนเราจะให้คะแนนด้วยนะขั้นเจรีนะคะ好跟着老师一起读พูดตาม老师นะคะ父
父
母
母
父母
父母
爹
爹
娘
娘
爹娘
爹娘。
โอเคอ่านดังๆรอบนึงนะคะ一起读一二三父母爹娘好一起读นะ再一次来父母爹娘父母爹娘好我们เชิญกลุ่มนี้นะคะกลุ่มนี้อ่านนะคะฝั่งนี้นะคะน้องๆฝั่งนี้อ่านรอบนึงนะ一二三父母爹娘เอาฝั่งนี้อ่านอีกรอบนึงด้วยค่ะ
父母爹娘。
一二三โอ้เร็วจังเลยนะคะ好ทีนี้อ่านพร้อมกันอีกรอบนึงค่ะ一二三父母爹娘โอ้เก่งจังเลยนะคะ好ทีนี้เรามาดูบรรทัดที่สองค่ะ一起读来莫
莫
齿
齿
莫齿
莫齿
难
难
忘
忘
难忘
难忘
没齿难忘
没齿难忘
好再一次来没齿难忘没
没齿
齿难忘โอเคเริ่มจากข้างบนลงข้างล่างแล้วทบทวนอีกรอบนึงนะคะ一二三父
难忘父母
母爹娘
爹娘
没齿难忘โอเค很好ที่เรามาแบ่งกลุ่มแข่งกันหน่อยนะคะเอากลุ่มนี้อาจจะเป็นชื่ออะไรดีคะในวันนี้น้องออสอยากจะตั้งชื่ออะไรดี ชื่อผลไม้อยากชื่ออะไรดีคะ
เอาชื่อสัตว์
ชื่ออะไรดี เอาชื่อสัตว์เหรอคะเอาชื่อสัตว์ก็ได้เอาชื่ออะไรดีคะ หลงเหรอโอ้ชอบมังกรใช่ไหมหลงหลงแปลว่าอะไรคะน้องออส มังกรใช่ไหมอ๋อนั้นต้องแสดงให้พลังเหมือนมังกรหน่อยนะหลงอ่ะกลุ่มนี้อาจจะเป็นสัตว์อะไรดี
神龙，
อ๋อเฉินหลงโอเค
มังกรเทพ
อ๋อมังกรเทพเลยเป็นเฉินหลงอ่ะฝั่งนี้คือหลงฝั่งนี้คืออะไรคะเฉินหลงดูสิใครเฉินกว่ากันเนาะใครจะเป็นหลงที่เป็นมังกรเทพเนาะอ่านอีกรอบนึงค่ะ一二三父
父母
母爹娘
爹娘。
เอาหลงกลุ่มหลงช่วยอ่านหน่อยสิ父母爹娘เอากลุ่มเฉินหลงอ่านหน่อยสิ
父母
父母爹
爹娘。
娘ทีนี้เรามาเข้าสู่การแข่งกันหน่อยนะเอามันได้ปีใส่ใช่เอาให้กลุ่มเฉินหลงก่อน一二三父母爹娘เอาคำนี้คืออะไรเอ่ย
爹
โอ้เก่งจังเลยเอาขอเสียงตบมือให้กลุ่มเฉินหลง3ครั้ง拍三下เอามา加分给กลุ่มเฉินหลงนะคะฝั่งนี้นะฝั่งสีเขียวโอเคเอาฝั่งนี้กลุ่มหลงอย่าต้องสู้กับหลงเลยสู้กับเฉินหลงเลยนะคะ好เฉินหลงนะคะ好预备来一二三父母爹娘父母爹娘好这什么
母
母这什么
点
你爹ต่อมาเป็น父母爹
点
娘娘
点
娘โอเคคำนี้นะ父คำนี้นะ爹คำนี้นะ母对了哦很好ขอเสียงตบมือให้กลุ่มร้องหน่อยค่ะ拍三下一二三好加分好我们来看第二行ดูบรรทัดที่สองค่ะ我们来看一下没齿难忘เอากลุ่มเฉินลองเร็วๆ一二三没齿难忘好这什么
千万莫难。
โอ้เก่งจังเลยเอาขอเสียงตบมือให้เฉินหลง3ครั้ง一二三好我们给เฉินหลง加分โอ้เพิ่มคะแนนให้หน่อยนะคะเอากลุ่มหลงสู้ๆ加油加油好不好加油เนาะ好来预备一二三没齿难忘没齿难忘好这什么
莫
没这个呢忘这个呢齿这个呢难โอ้น้องโอ๊ตเก่งจังเลยขอเสียงตบมือให้กลุ่มร้อง3ครั้ง拍三下เอาเติมคะแนนให้หน่อยนะคะ ตอนนี้คะแนนเราเท่ากันนะสู้ๆกันหน่อยนะน้องเอาทีนี้ ดูซิยังจำได้หรือเปล่านะเอาอีเป้来一起读父母爹娘父母爹娘好ดูซิว่าเรายังสามารถจำอักษรได้หรือเปล่า นะคะ好预备好这是什么
父
这个呢母
爹
好，预备เอาแข่งกันหน่อยนะดูสิใครตอบได้นะ 两对了，好，ถือไว้ก่อน好，这是什么？富，对了啊，น้องออสถือไว้ก่อน好，预备，一二三。啊哦，好棒哦！好，这是什么？啊哈？不对不对，爹爹爹，对了，爹ถึงจะถูกอ๋อโอเคขอเสียงตบไม้ตัวเองสามครั้ง拍三下加分แก่กลุ่มเฉินหลงละกันเนาะ
เฉินหลง
เฉินหลงเอาคืนมาด้วยนะคะเอาคืนมาด้วยนะคะเอาโอเค好ทีนี้เราบรรทัดที่สองจำได้หรือเปล่าคะ好再说一次来没齿难忘没齿难忘โอเคเร็วๆเราจะหมดเวลาแล้วนะ没齿忘โอเค好预备来这是什么齿好นี่ไหนอันนี้ไหนว่างอันนี้ไหนนานอันนี้ไหนว่างโอเคอันนี้ไหนนานโอเค好เราจะเล่นเกมวิธีการก็คือช่วยกันถือคนละหนึ่งใบ
เฮ้ยเกาเขา
นะคะถือคนละหนึ่งใบนะคะให้โอกาสกับน้องๆคนที่ไม่ค่อยจะชอบพูดหน่อยนะคะเราซื้อเรียกคำไหนแล้วค่อยเอาออกมาด้วยคนเก่งก็เอา3ใบไปก็ได้ค่ะ2ใบก็ได้เอาอีเป้ถ้าเราซื้อบอกคำไหนแล้วช่วยเอามาให้เราซื้อด้วยนะคะดูอีกรอบหนึ่งฟู่หมูเตียเนี่ยโอเคเชิญตัวฟู่
ฟู
ฟู่อยู่ไหนฟู่ฟู่在哪里哦โอเคคำนี้คืออะไรฟู่เอาหมูหมูหมู在哪里หมูช่วยกันดูหน่อยสิหมูคำไหนคะคำไหนเอ่ย
ไอ้แค่นะเปิดคำนี้ดูเปิดคำนี้ดู
คำไหนเอ่ย คำนี้คือฟู่คำไหนคือหมูคะ
ไอ้แค่
对了好啊一起说一次หมู
แล้วเมื่อกี้โดนหน่อย
好爹爹在哪里
ตีเขาอีกแล้วตีเขาอีกแล้ว
爹在哪里啊爹在哪里คะ
นี่อ่ะเอียง
ใช่แล้ว对了好爹娘娘在哪里
ตัวนี้อ่ะ
哦对了娘娘好墨墨在哪里墨在哪里对了墨墨齿齿在哪里
ก็ดูตรงนั้น
齿在哪里
ของเขา
齿คือคำไหนเอ่ยคนนี้โอ้对了齿
อย่างวันที่ 35
齿难难在哪里
นี่
อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไม่ใช่不对对了，OK，好，这什么？难，好，望望在哪里？对了，在这里，望望，OK，很好。对了，好，น้องๆช่วยกันอ่านดังๆสองรอบนะคะ父母爹娘。好，OK，好，อีกคำหนึ่ง莫齿难忘莫齿难忘莫齿难忘 OK 好จบแล้วนะคะ วันนี้เราเรียนคำศัพท์ไปตัวอักษรไปกี่ตัวคะ8ตัวอักษรนะคะ ขอให้น้องๆทุกคนช่วยกันจดจำให้ดีดีไหมคะ
ค่ะน้องๆเป็นไงสนุกกันหรือเปล่าคะ ค่ะแต่ช่วงเวลาแห่งความสนุกของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะพักกันสักครู่แล้วพบกันใหม่ในช่วงต่อไปค่ะ
你若高兴，你就说 hello。你若高兴，你就说 hello。我们一起唱呀。你若高兴，你就说 hello。你若高兴，你就说 hello。我们一起唱呀。
ค่ะกลับเข้าสู่รายการ kitty kitty กันต่อค่ะ กับช่วงเรียงคำมหาสนุกค่ะ คุณครูคิตตี้คะ ช่วงเรียงคำมหาสนุกมีคำอะไรเรียงต่อจากเมื่อช่วงที่แล้วบ้างคะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้เราเรียนตัวอักษรไปตั้งเยอะแล้วเนาะตอนนี้นะคะน้องๆคนเก่งทางบ้านแล้วน้องๆคนเก่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้นะคะตัวอักษรแล้วก็เชื่อมมันเป็นคำศัพท์ด้วยนะคะรู้ซิว่ามีคำอะไรบ้างที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ น้องยังจำได้ไหมคำนี้อ่านว่าอะไรคะช่วยกันอ่านคะฟูฟู对了โอเค好มีคำอะไรที่เกี่ยวกับฟูคะ อีกคำหนึ่งนะคะ หมู ฟู่หมู ฟู่หมูคำว่าฟู่หมูแปลว่าอะไรทราบไหมน้องๆทุกคน对了ฟู่แปลว่าอะไรพ่อ หมูแปลว่าอะไรแม่นั่นเองนะคะ好ทีนี้ฟู่หมูนะคะก็คือเป็นบิดากับมารดานะคะเพราะปกติเราเรียกพ่อแม่เรียกอะไรคะป้าป่ามาม่าป้าป่าหรือมาม่านะแต่ฟู่หมูก็คือเป็นคำรวมนะคะเหมือนภาษาอังกฤษเรียกว่า parents นะคะโอเคพูดตามเราสิคะฟู่หมู ฟู่หมู และปกติน้องๆทุกคนเนี่ยถ้าเราพักอยู่กับพ่อแม่ด้วยกันนะคะ ก็พูดยังไงคะ我和父母我和父母住在一起在一起对了นะคะปกติถ้าเราพักอยู่กับพ่อแม่ด้วยกันนะคะเราก็จะเรียกว่า住在一起แปลว่าพักอยู่รวมกันนะคะน้องๆทุกคนรักพ่อรักแม่ไหมรักทุกคนเลยใช่ไหมคะรักพ่อผู้ใหญ่คะ我爱我爱父亲ก็คือคุณพ่อ父ก็คือ父亲นะคะถ้าเรารักแม่ผู้ใหญ่คะ我爱
我爱母亲。
母亲นะคะแล้วเราก็พักอยู่กับพ่อแม่รวมกันนะคะภาษาจีนผู้ใหญ่คะ
我和
我和父母住在一起ถ้าเราไม่มีพ่อแม่เราจะมีเราไหมไม่มีเพราะฉะนั้นเราต้องรักพ่อแม่ให้เยอะๆเนาะเอาพูดตามอีกรอบนึงคะ父母
父母住在一起。父母，
我
我
เป็นใครคะฉัน和父母
กับพ่อ
父母和父母和父母ก็คือกับพ่อแม่住在一起
住
住在一起ค่ะ住在一起แปลว่าอยู่อะไรอยู่ร่วมกันอยู่ด้วยกันนะคะพักอยู่ด้วยกันทีนี้คำต่อไปน้องยังจำได้ไหมคำนี้อ่านว่าอะไรคะมั่วแต่ละมั่วมั่วนะคะคำว่ามั่วนี่อ่านว่า没ก็ได้เราเคยเรียนแล้ว没有ใช่ไหมคะ没有แปลอะไรไม่มีบายบายไม่ใช่ไม่有แปลอะไรไม่มีนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าอ่านว่ามั่วจะมีอีกคำหนึ่งนะคะเรียกว่ามั่วโช มั่วโช มั่วโช มั่วโชคำว่ามั่วโชแปลว่าอะไรคะสมมติว่าเวลาช่วงอยู่ในห้องเรียนเนี่ยถ้าน้องๆเล่นของเล่นเนี่ยแล้วก็จะโดนครูมั่วโชไปเลยมั่วโชแปลอะไร
รีบ
对了ก็คือยิบยิบนะคะมั่วโชนั่นเองเอาพูดตามหลังสิคะมั่วโช มั่วโชโอเคอ่านตามคะ老师
老师
没收了
没收
没收了老师
了。老师
没收了没收了ก็คือคุณครูยึดอะไรคะ我的
我的
我的玩具
玩具。
玩具玩具แปลอะไรของเล่นนั่นเองนะคะน้องๆเคยโดนยึดของเล่นไหม有哈有被没收过哈เพราะว่าตอนเรียนเนี่ยชอบเอาของเล่นออกมาเล่นใช่ไหมพูดตาม老师อีกรอบนึงคะ老师พูดตามคะ老师没收了没收了我的我的น้องโซนี่อ่านด้วยคะ我的
我的
玩具
玩具，
玩具
玩具。
对了แปลว่าคุณครูริบยิบอะไรคะยิบของเล่นของเราไปนะคะมัวโชนั่นเองขอให้น้องทุกคนตั้งใจเรียนเนาะอย่าเล่นของเล่นในช่วงเวลาเรียนด้วยนะคะนะถ้ามันจะรุนยิบเลยมั่วโชนะคะโอเคคำต่อไปนะคะน้องๆจำได้ไหมคำนี้อ่านว่าอะไรคะ 齿齿齿น้องๆไทยดูสิหน้าตาอย่างเงี้ยเหมือนอะไรเอ่ย齿齿คืออะไร 齿齿
ฟัน
齿คืออะไร对了牙齿牙齿นะคะน้องๆทุกคนมี牙齿หรือเปล่า มีเนาะใครไม่มี牙齿ยกมือขึ้น <laughs> ไม่มีนะเอาก็พูดตามค่ะ牙齿
牙齿
ถ้าคนแก่ถึงจะไม่มี牙齿ใช่ไหมพูดอีกรอบหนึ่งค่ะ牙齿牙齿เอาแล้วน้องๆทุกคนมีฟันสีอะไรเอ่ย สีขาวหรือเปล่าคะหรือสีเหลือง <laughs> สีเหลืองก็คือไม่ชอบแปรงฟันนั่นเองใช่ไหมถ้าแปรงฟันบ่อยๆฟันต้องเป็นสีอะไร白色白色แปลว่าสีอะไรสีขาวโอเคพูดตาม他的牙齿他的牙齿很白很白他的แปลว่าของใครเอ่ยของเขา牙齿แปลอะไร ฟัน很白แปลอะไรขาวมากขาวมากนะคะโอเคพูดตามหน่อยสิรอบหนึ่ง他的牙齿他的牙齿很白很白对了น้องๆทุกคนตัวเองมีฟันขาวยกมือขึ้นหน่อย โอ้ไม่มีเลยเหรอ <laughs> โอเค好มีแต่เขี้ยวอ่ะ <laughs> 好โอเคลองพูดอีกทีหนึ่ง他的牙齿很白อีกครั้งหนึ่งคะ他的牙齿很白แปลว่าฟันของเขาเป็นสีอะไรคะสีขาวนั่นเองนะคะโอเคคำตามพูดตามเราสิรอบหนึ่งหนาน
ไหน
หนาน
ไหน
จำได้ไหมหนานหนานเรามาดูซิหนานแปลว่าอะไรเอ่ย หนานแปลว่าอะไร ตัวเลยหนานคำเดียวแปลว่ายากน้องๆทุกคนรู้สึกเรียนภาษาจีนยากไหม很难吗不难ไม่ยากเลยถ้าเราตั้งใจเรียนนะคะจะรู้สึกไม่ยากนะ不难นะคะแต่ถ้าหนานคู่กับอีกคำหนึ่งนะก็คือกั้ว กั้วถ้าคู่กับอีกคำหนึ่งนะคะกั้วนะคะหนานกั้วพูดตามเราสิคะหนานกั้วหนานกั้วแปลว่าอะไรทราบไหม ไม่ใช่ หนานกั้วแปลว่า หนานกั้วแปลว่า
ไม่ใช่
เสียใจนั่นเองนะคะนานกั้วแปลว่าเสียใจนะคะเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเรานานกั้วพูดยังไงคะ我很难过我很难过นะคะเมื่อไหร่เราจะนานกั้วคะสมมติเราทำของหายเรานานกั้วไหมนานกั้วเนาะ书本丢了书本丢了书本ก็คือเป็นอะไรเอ่ย หนังสือที่เราเรียนเรียกว่า书本นะ书本丢了ก็คือทำหายไป ทำหายค่ะ我很难过我很难过เราจะรู้สึกอะไรคะ
เสียใจ
เสียใจนั่นเองนะคะ书本丢了我很难过นะคะเอาทีนี้คำสุดท้ายแล้วนะน้องๆตั้งใจอ่านนะคะจำได้ไหมคำนี้อ่านว่าอะไร
ว่าง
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 ว่างคำเดียวแปลว่าอะไร
ลืม
ว่างจี้แปลว่าอะไรลืม对了น้องๆเป็นคนขี้ลืมไหมบางครั้งเราก็ว่างจี้ใช่ไหมคะว่างจี้แปลอะไรลืม โอเคพูดตามหน่อยสิรอบนึงคะว่างจี้ว่างจี้ปกติเราจะลืมอะไรคะน้องๆทุกคน ลืมทำการบ้านหรือเปล่าคะ
จะกำลังสอน
เวลากลับไปที่บ้านป๊าป๊ามาม่าถามว่าทำการบ้านหรือยังวันนี้ลูก โอ้ ไม่มีการบ้านแสดงว่าลืมเลย <laughs> 好โอเค忘记แปลอะไรลืมเราลืมทำการบ้านการบ้านภาษาจีนเรียกว่า作业
作业
作业作业นะคะ好我忘记我忘记แปลว่าฉันอะไรลืม写作业了
写
写作业了写แปลอะไร
เขียน
เขียน对写คือเขียน作业แปลอะไร
การ
การบ้านนะคะเลิกก็คือแล้วนะคะ我忘记写作业了พูดตาม老师อีกรอบหนึ่ง
我
我忘记写作业了แปลว่าฉันลืมทำอะไร ทำการบ้านนั่นเองนะคะหากน้องๆขอให้ทุกคนอย่าลืมนะคะ不要忘记นะอย่าลืม写作业写作业แปลอะไรทำการบ้านนะคะขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยต้องตั้งใจเรียนเนี่ยอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะจึงได้เป็นนักเรียนที่ดีและเป็นลูกที่ดีด้วยนะคะเป็นเด็กที่ดีนะ
จำภาษาจีนที่ครูคิตตี้สอนกันได้หรือเปล่าคะ
จำได้ครับ
ค่ะแต่ถ้าเกิดน้องๆจำไม่ได้นะคะ กลับบ้านมาฝึกฝนทบทวนนะคะ น้องๆจะได้เก่งภาษาจีนมากขึ้นค่ะ
คิตตี้คิตตี้โชว์
ค่ะแล้วก็มาถึงช่วงสำคัญของรายการแล้วนะคะ คือช่วง kitty kitty Show ค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เปิดโอกาสสำหรับน้องๆที่มีความสามารถพิเศษ ความกล้าแสดงออกได้มาโชว์บนเวทีนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พี่เกรซขอยกเวทีให้กับน้องคนเก่งของเราเลยค่ะ ค่ะสำหรับน้องๆทางบ้านคนไหนนะคะ ที่มีความสามารถพิเศษ ความกล้าแสดงออก อยากจะมาโชว์บนเวทีแบบน้องคนเก่งของเราในวันนี้ ติดต่อมาตามเบอร์โทรศัพท์และเว็บไซต์ทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ค่ะในวันนี้พี่เกรซก็ขอขอบคุณคุณครูคิตตี้นะคะ ที่ให้ทำความสนุกและความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ และพี่เกรซก็ต้องขอขอบคุณ สถาบันสอนภาษามู่หลานเฟอร์นิเจอร์น่ารักน่ารักจาก Second I Do เสื้อผ้าน่ารักน่ารักจากร้านสเปกตรัมหนังสือดีๆจากสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กบริษัทไทยเซ็นทรัลไชนีสเทเลวิชันซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดีของเราในวันนี้ค่ะ และที่สำคัญพี่เกรซก็ขอขอบคุณน้องๆในห้องส่งแล้วก็น้องๆทางบ้านด้วยนะคะ ในวันนี้พี่เกรซและคุณครูคิตตี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ再见ค่ะ你若高兴，你就说哈喽；你若高兴，你就说哈
再见
喽，我们一起唱呀，大家一起跳呀，围个圆圈尽情欢笑说哈喽。
哈喽，
你若高兴你就说哈喽，
哈喽，
你若高兴你就说哈喽，
哈喽，
我们一起唱呀，
大家一起跳呀，
围个圆圈尽情欢笑说哈喽。
哈喽，耶！再见。คำถามประจำสัปดาห์ถามว่า牙齿ภาษาไทยแปลว่าอะไรคะ牙齿ภาษาไทยแปลว่าอะไรคะ
ถ้าน้องๆคนไหนรู้คำตอบแล้ว สามารถโทรมาตอบคำถามได้ที่เบอร์ 02 942 0983 และเบอร์ 089 922 3288 และสำหรับน้องคนเก่งที่ตอบถูก 10 คนแรก ก็จะได้รับรางวัลเป็นหนังสือนิทานแสนสนุก ที่มีเนื้อหาสร้างสรรค์และมีข้อคิดคติสอนใจดีๆ จากสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กค่ะ รีบๆโทรกันมานะคะ
啦啦啦啦啦啦啦，同唱歌来同游戏，笑嘻嘻多甜蜜，我的朋友就是你。1、2、3、4、5、6、7，我的朋友在哪里？在这里，在这里，我的朋友
父母命，行勿懒。父母命，行勿懒。คำว่า父母ก็คือพ่อแม่ 命ก็คือมีบัญชาให้เราไปทำธุระ行勿懒คำว่า行ก็คือไปปฏิบัติออกมา อู้ก็คือห้าม หลานก็คือหลานตัวขี้เกียจนั่นเอง ก็หมายความว่าถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่มีบัญชาให้เราทำธุระก็แล้วแต่น้องๆห้ามทำอย่างขี้เกียจขี้เกียจนะ父母命行勿懒นะคะลองท่องตามอีกรอบนึงนะคะ父母命行勿懒ถ้าหากว่าเรารักคุณพ่อคุณแม่จริงนะคะเวลาพ่อแม่มีบัญชาอยากให้เราทำธุระอะไรก็แล้วแต่น้องๆก็ต้องทำอย่างขยันด้วยห้ามทำอย่างขี้เกียจขี้เกียจหรือไม่ยินยอมที่จะไปทำนะ ลองท่องตามอีกรอบนึงนะคะ父母呼应勿缓父母命行勿懒เป็นสุภาษิตที่ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ父母命行勿懒父母命行勿懒。